อี พี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายเลือก กฎหมาย ภาษีอากร สอบวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คำถาม ข้อ เจ็ด บริษัทวันจำกัดเป็นนิติบุคคลจดทะเบียนตามกฎหมายไทย เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทวันจำกัด กู้ยืมเงินจากธนาคารต่างประเทศจำนวน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำไปใช้ในการก่อสร้างโรงงาน ขณะทำสัญญามีอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ ยี่สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ ต่อมาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กระทรวงการคลัง ได้ประกาศใช้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราแบบลอยตัว วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบห้า สตางค์ ทำให้บริษัทวันจำกัด มีหนี้เพิ่มขึ้น ที่เกิดจากผลขาดทุนในอัตราแลกเปลี่ยนจำนวน สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท บริษัทวันจำกัด นำผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนดังกล่าว มาเฉลี่ยในการลงบัญชีเป็น รายจ่าย ในรอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งขณะนั้น บริษัทวันจำกัดยังก่อสร้างโรงงานไม่แล้วเสร็จ ให้วินิจฉัยว่า การที่บริษัทวันจำกัดนำผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน มาถือเป็นรายจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชอบหรือไม่ ทงคำตอบข้อ เจ็ด การที่บริษัทวันจำกัดกู้เงินจาก ธนาคารต่างประเทศจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อ นำไปใช้ในการก่อสร้างโรงงาน แล้วเป็นผลให้บริษัทวันจำกัดมีหนี้เพิ่มขึ้น ที่เกิดจากผลขาดทุนในอัตราแลกเปลี่ยน จำนวน สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท อันเนื่องมาจากการปรับปรุงระบบการแลกเปลี่ยนเงินตราของกระทรวงการคลัง รายจ่ายดังกล่าวเป็นรายจ่ายที่จ่ายไป เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน หรือประโยชน์ตอบแทน อันมีผล ก่อให้เกิดรายได้เป็นการถาวรต่อธุรกิจ ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม เป็นเวลาเกินกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี เมื่อบริษัทวันจำกัดยังก่อสร้างโรงงานไม่แล้วเสร็จ รายจ่ายดังกล่าวจึงเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ทรัพย์สิน หรือโรงงานนั้น พร้อมที่จะใช้งานได้ จึงเป็นรายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการลงทุน ซึ่งประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ทวิ อนุหนึ่ง ประกอบด้วยมาตรา หกสิบห้า ตรี อนุห้า บัญญัติ ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ดังนี้ การที่บริษัทวันจำกัด นำผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนจำนวนดังกล่าวมาเฉลี่ยในการลงบัญชี เป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ในรอบ ระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงไม่ชอบ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามแปดเก้าสอง ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า